สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Believer369 ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิด ปีนักษัตริย์มะโรงนะครับ หรือมังกรนั่นเองเนาะงูใหญ่ ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการดูดวงรายปี 2525 นะครับ หรือ 2568 นั่นเอง เดี๋ยวเรามาติดตามรับฟังกันเลยครับ ซึ่งจะเป็นทั้งดวงไทยและดวงจีนผสมกันในคลิปนี้ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ID มาที่ believer369 ตรงท้ายของหัวข้อชื่อเรื่อง และก็ด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิปตรง description add ไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับ ก็จะ มาดูดวงกันนะครับ ทีนี้เรามาดูกันที่คลิปนี้ คลิปนี้คือการดูดวงรายปี 2525 1 ปีเต็มนะครับ ปีนักษัตริย์จรมะเส็งหรือเรียกว่างูเล็กตามจริงงูเล็กไม่ใช่ไส้เดือนกิ้งกือนะครับ อย่างที่หลายคนอาจจะเข้าใจอย่างนั้นตามจริงไม่ใช่คำว่างูเล็กหมายถึงปีงูปกติ คนจีนเรียกว่าปีงู แต่คนไทยเนี่ยชอบเรียกติดปากว่ามะโรงงูใหญ่มะเส็งงูเล็กเนาะ มะโรงงูใหญ่มะเส็งงูเล็กตามจริงงูเล็กงูอะไรก็คืองูนั่นแหละนะครับ ปกติ ซึ่งดวงคนเกิดปีมะโรงเรามาดูกันในคลิปนี้เนาะว่า หรือคนเกิดมังกรเนี่ยจะเป็นอย่างไร ที่เรามาทำความเข้าใจกับก่อนที่จะไปการพยากรณ์ดูความเข้าใจของการเปลี่ยนศาสตร์ก่อนนิดนึง ที่มาของการเปลี่ยนศาสตร์แล้วเปลี่ยนวันไหนอะไรยังไงเนาะครับ คืออย่างนี้ครับ ในราศีจักรเนี้ยผมพยายามตั้งให้เหมือนกับโหราศาสตร์ไทยนะครับ ในตำแหน่งของปีมะเส็งเนี่ยกับมะโรงเนี่ยเอามะโรงก่อนละกันมะโรงที่คุณตั้งอยู่เนี่ยคือตำแหน่งของราศีเมษนะครับ ส่วนมะเส็งเนี่ยอยู่ในตำแหน่งราศีพฤษภนะทีนี้ จุดกำเนิดของคุณเนี่ยอยู่ในราศีเมษคือดาวพฤษฎีโคจรในราศีเมษโดยประมาณ แต่บางคนอาจจะเข้าไปในปีมะเส็งแต่เป็นปีมะโรงคืออย่างนี้ครับ คนคือในทางสากลที่คุณจำได้เนี่ยมันคือตัดน่าจะปีใหม่นะหรือไม่ก็ตรุษจีนใดๆก็ตามนะก็ให้รู้ไว้ว่ามันคือทางสากล แต่ในทาง เปลี่ยนศาสตร์เนี่ยนะครับมันจะต้องอยู่ ในราศีนักษัตริย์นั้นจริงๆแต่ก็ไม่เป็นไร อันนี้คือหมายถึงว่ามาเทียบกับไทยมันจะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าเผื่อมันเป็นของจีนก็ตั้งตามปีของคุณไปเลยนะครับก็เอาเป็นว่าเราไม่เถียงแล้วกัน เอาเป็นว่าไปตั้งดวงจีนเอาเลยว่าตกลงเป็นนักษัตริย์อะไรกันแน่ จะได้ไม่ต้องเถียงกัน ไม่ต้องแบบมีข้อสังเกตสังกาอะไรใด ๆ จะได้จบไปเลยด้วยการตั้งดวงจีน ไม่ใช่ดวง ไม่ใช่ว่าฉันเกิดปีนู้นปีนี้คือเราอนุมานตามปี เขาเรียกว่าสากลนะเนาะมันอาจจะไม่ถูกต้องนะจำไว้นะครับ เวลาดูดวงอย่าไปยึดติดตรงนั้น แต่ถ้ามีคนถามว่าคุณเกิดปีนักษัตริย์อะไรคุณก็ตอบตามนั้นแหละ แต่แค่ว่าต้องไปผูกดวงจีนให้ได้รู้จริงๆซะก่อนนะ จะได้เพราะบางคนเนี่ยเกิดช่วง เปลี่ยนศาสตร์พอดีอ่ะมันก็เลยทำให้ ไม่ค่อยดีนะ อันนี้ก็ต้องระวังด้วยเนาะ มันจะผิดเพี้ยนได้ โอ้ยขออภัยน้องหมาเห่าอีกแล้ว ไม่รู้ว่าจะเข้าไปในคลิปหรือเปล่าคือเราห้ามไม่ได้เพราะวัวมากินหญ้าเขาเอาวัวมากินหญ้าใกล้ๆบ้านแล้วหมามันตื่นกันก็เลยเห่ากันใหญ่เลย แต่ว่ามันเป็นดีนะผมก็ไม่อยากจะพูดอะไรมากเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับผมคืออย่างนี้เดี๋ยวเล่าตรงนี้เลยแล้วกัน ปีนี้ผมเกิดปีฉลูเนาะปีวัวเนี่ย ด้วยการที่มันมีสัญญาณลางบอกเหตุที่ดีเนี่ยครับมาตั้งแต่ปีใหม่แล้ววันที่1ผมไปไหว้พระที่บนภูเขา แล้วไปเจอ ไก่และก็นกยุงคืออย่างนี้ครับ ปีมะเส็งเนี่ยเขาถูกกับปีระกาคือไก่ พวกจำพวกไก่นกไก่ นกยุงอะไรพวกเนี้ยหมดเลยแล้วก็ปีฉลูก็คือผมเองใช่ไหมครับเกิดปีฉลูดังนั้นมะเส็งเนี่ย คือผมไปเจอวันที่1มกราคม68เนี่ยผมขึ้นไปบนเขาไปเจอนกยุงไปเจอไก่นกยุงตั้ง 4-5 ตัวนะครับแล้วผมก็ไปถ่ายมันได้แบบมัน คืออยู่1เมตรเนี่ยแล้วก็ไม่มีอะไรกั้นด้วยนะคือเขาปล่อยอิสระ ผมก็ไปถ่ายมันแบบถ่ายได้คนเดียวคนอื่นเขา พ่อกับพี่มาถ่ายไม่ทันผมไปตามคือผมแบบตื่นเต้นมากเพราะผมชอบเพราะว่าผมอยากเห็นนกยุงมานานมากแล้วตัวเป็นๆใกล้ๆคือเคยเห็นไกลๆแล้วผมรู้สึกว่านกยุงมันไม่ถูกกับคนนะมันไล่จิกคนอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้ไม่เลยมันก็เดินหนีเรานะแต่ว่ามันก็ค่อยๆเดินไปเรื่อยๆของมันผมก็ถ่ายทันสวยมากเลยแต่ขออภัยไม่ได้เอามาให้ดูคือ หางมันสมบูรณ์มากสวยมากนอกนั้นมันจะหางกุดๆยังไงก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าตัวนี้คือสวยมากผมถ่ายมาได้ครบถือว่าโชคดีไป ทีนี้พอเจอไก่กับเจอ นกยุงวันที่1แล้วเนี่ยพอกลับมาบ้านตอนกลางคืนตอน ตี 1ครับใกล้จะนอนละ น้องหมาเห่าอีกละ ลงไปดูเอ๊ะเห่าอะไรนักหนาลงไปได้ยินเสียงมันขู่ไอ้งูหรือเปล่าพอไปดูปุ๊บเป็นเจองูจริงงูเล็กๆงูเท่ากับนิ้วก้อยเนี่ยครับมันขดอยู่ข้างห้องผมเนี่ยแหละอยู่ข้างล่างผมอยู่ชั้น2แต่มันขดอยู่ข้างห้องหน้าต่างผมด้านหน้าต่างประมาณห้องผมนี่แหละ ทีนี้ ก็เลยเอาไปปล่อยนะครับโชคดีที่มันหนาวมันก็เลยหดตัวไม่ค่อยจะอะไรเท่าไหร่ก็เลยเอาไปปล่อยง่ายๆเพราะแถวบ้านผมมันจะมีป่ามีหญ้าโอ๊ก ระหว่างทางเดินไปนี่ก็กลัวอยู่นะมีหญ้าที่เขาตัดแล้วก็จริงแต่ก็น่ากลัวอยู่แล้วก็หนาวมากแล้วก็รีบเอาไปปล่อยอะไรเงี้ยครับกับพี่ ปล่อยก็โอเคจบอาจจะงูแล้วนะเจอมิตรของเราทั้งสองตัวละปีวันนี้วันที่3วันที่4ครับมกราเนี่ยเจอวัวอีกไม่คาดคิดว่าจะเจอวัวครับว่าเอ๊ะเราเจอแต่เราเป็นวัวแล้วโอเคครบแล้วแต่ว่าวันนี้ได้เจอวัวอีกแล้วครับ โชคดีที่เขาเอาวัวมากินหญ้าแต่ก็จะมีปัญหานิดหน่อยเรื่องหมานี่แหละที่มันเห่าแต่จริงหมาเห่าไม่เท่าไหร่หรอกครับแต่มันจะรบกวนพวกคุณนี่แหละเข้าไปในคลิปนี่แหละแค่นั้นเองนอกนั้นผมก็ไม่ได้อะไรมากมายถ้ามันจะเห่าเนาะ เพราะว่ามันก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรเพราะเราไม่ได้ทำงานแต่ตอนนี้เราทำงานเราก็เดือดร้อนนิดหน่อยเนาะสมาธิสมาเถอะอย่างเงี้ยครับ ก็เอาเป็นว่าถ้ามันไม่ได้ยินมากมายก็อภัยให้เขาเนาะ เพราะว่าเขาคือผมบอกอะไรมันไม่ได้บอกแล้วมันก็หยุดแป๊บหนึ่งพอคล้อยหลังเท่านั้นแหละเห่าเหมือนเดิม ไอหมาบ้านผมเนี่ยมันเป็น ขี้ระแวง มันกลัวเพราะว่าผมเนี่ยไม่ให้มันออกไปข้างนอกเพราะว่าบ้านผมมีเนื้อที่ประมาณไร่กว่าเนาะมันก็วิ่งเล่นแถวนี้แหละได้ก็ไม่ปล่อยมันออกไปเพราะว่ากลัวมันจะไปโดนกัดกับชาวบ้านเขา กลัวมันจะมีปัญหาทีหลังเนี่ยอ่ะทีนี้จบเนาะผมจะเจอเพื่อนเกอเนี่ย <laughs> สามนักษัตริย์เนี่ยที่เป็นหะกันแล้วเนาะก็ถือว่าขอให้เฮงรวยๆเนาะขอให้เดือนปีนี้เป็นปีที่ดี success ทุกอย่างสำหรับผมเพราะว่าปีมะโรงที่ผ่านมาเนี่ยผมแย่มากเพราะว่าผมร่วมชงเนาะฉลูยังมาร่วมชงกับมะโรงเนาะร่วมชงนะไม่ใช่ชงร่วมนะครับเพราะว่าชงมีปีเดียวคือปีกุลปีนี้ปีที่แล้วปีจอเนาะทีนี้มะโรงจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าจรปีมะเส็งเป็นยังไงที่เราจบไปที่เรื่องศาสตร์ก่อนครับศาสตร์การเป็นศาสตร์เนี่ย Winter Solstice คือวันที่ 21 ธันวาคม ทุกปีมันเป็นวันที่ฤดูหนาวอันยาวนานแล้วก็หมายถึงพีคที่สุดของฤดูหนาวแล้วก็เป็นช่วงที่ อะไรนะ กลางคืนยาวนานกว่ากลางวันนะครับในรอบปีดังนั้นเนี่ยมันจะทำให้ หนาวเหน็บมากๆนะครับทำไมประเทศเกาหลีถึงต้องทำกิมจิรู้ไหมก็เพราะว่าประเทศเขามันหนาวจนหิมะตกทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันปลูกพืชไม่ได้ไง ต้องรีบปลูกก่อนแล้วก็เก็บเกี่ยวนะครับแล้วก็เอาไปดองทีนี้ให้ไว้กินในฤดูหนาวเนาะมีผักกินฤดูหนาวอันนี้คือบ้านเขาแต่บ้านเรานี่ไม่มีปัญหาอะไรเลยฤดูหนาวยิ่งดีครับเพราะว่าพืชมันก็งอกปกติมันก็ใหญ่ บางอย่างเนี่ยอวบใหญ่มากอร่อยนะครับกินแล้วมันแบบ จุยซี่อ่ะมีเขาเรียกว่าเก็บเลี้ยงน้ำไว้ก่อนในตัวเพื่อจะได้แบบ เอามาใช้ในยามหนาวอะไรประมาณเนี้ยเพราะว่ามันจะไม่ต้องการน้ำแล้วเนาะ อะไรแบบนี้เหมือนคนเหมือนสัตว์ที่จะจำศีลเหมือนกัน ทีนี้ฤดูหนาวอันยาวนานเนี่ยไม่สนุกเลยเวลาฉลองปีใหม่ของคนจีน คนจีนก็เลยแบบว่าไม่ไหวมันฉลองไม่สนุกเพราะว่าคล้ายๆกับวันคริสต์มาสนะครับวันคริสต์มาสนี่คือวันที่25เนาะแต่ Winter Solstice คือ21ดังนั้นเนี่ยใกล้เคียงกันเป็นหนาวที่สุดในรอบปีคริสต์มาสเนี่ยเขาฉลองกันในบ้านไม่ออกมาปาร์ตี้เพราะว่า มันหิมะตกหนักเนี่ยครับดังนั้นเนี่ยคนจีนก็ว่ามันไม่สนุก ในสมัยเฉินหลงฮ่องเต้โดยราชวงศ์ชิงโดยประมาณนะครับ ถ้าจะไม่ผิดนะน่าจะเป็นเฉินหลงฮ่องเต้ในราชวงศ์ชิงเป็นราชวงศ์สุดท้ายของจีนเนี่ย ก็บอกว่าเปลี่ยนศาสตร์แล้วกัน เปลี่ยนวันเฉลิมฉลองใหม่ จากวันที่21ธันวาคมเป็นวัน ฤดูใบไม้ผลิหรือวันลิบชุนเนี่ยในทาง ปฏิทินจีนเนี่ยก็คือเดือนกุมภาพันธ์นะครับแต่กุมภาพันธ์ก็เลื่อนไปเลื่อนมาวิธีการตั้งศาสตร์เลยงงแบบว่าเก็บสถิติอ่ะแต่ละปีมันงงเขาก็เลยงั้นตัดวันที่4กุมภาพันธ์เนี่ยเป็นวันตรงกลางเพื่อให้ทุกอย่างมันเสถียรเวลาเก็บสถิติจะง่ายอย่างเงี้ยครับดังนั้นเวลาเปลี่ยนศาสตร์เปลี่ยนวันที่4กุมภาพันธ์นะหรือใครจะวันที่21ธันวาคมก็เป็นไปได้ผมอยากจะถือเอา21ธันวาคมเพราะมันเป็นศาสตร์ดั้งเดิมที่เขาเก็บมาหลายพันปีแต่ว่า4กุมภาพันธ์เนี่ยเขาเพิ่งใช้ในรอบ100กว่าปีเองเนาะดังนั้นเนี่ยเราเอาแบบจะเอาศาสตร์ไหนก็ได้แต่ผมเนี่ยเอาทั้งสองนั่นแหละแต่หมายถึงว่าถ้าจะให้โอเคกว่าผมเอาธันวาดีกว่าเพราะว่ามันเป็นจุดพีคสุดของฤดูหนาวซึ่งฤดูหนาวอันยาวนานก็จะค่อยๆลดลงเรื่อยๆมันหมายถึงผ่านจุดสูงสุดไปนะครับ โอ้ยผมรำคาญไอ้น้องหมาเนี่ยมาก ไม่รู้ว่ามันจะเข้าไปหรือเปล่ามันรบกวนสมาธิมากเลย เพราะไอ้ตัวนี้มันเห่าแรงมันเป็นตัวผู้ผมลงไปไม่ได้ด้วยถ้าเปิดผมสต็อปเนี่ยเดี๋ยวกล้องมันจะดับอัตโนมัติเพราะว่าผมไม่มีการตัดต่อไงมันทำไม่ได้ครับก็เลยจำเป็นต้องรอไปเรื่อยๆเนี่ยทีนี้ stop ก็ได้ปั๊บๆเดี๋ยวมันจะหลุดมันก็จะปิดตัวเองเลยอ่ะนั่นแหละดังนั้นคลิปมันจะโดนตัดเนาะก็ลำบากก็ไม่ได้ก็ต้องทนฟังไปเนาะต้องขออภัย ทีนี้ ไงต่อนะ ทีนี้ เรามาดูจรปีนี้บ้างมะเส็งงูเล็กเนาะ งูเล็กตัวนี้ครับมันเป็นเดือนไฟเดือนพฤษภาคม เขานับเดือนนี้นะเดือนชวดเนี่ยเป็นเดือนธันวาคมเดือนฉลูเป็นเดือนมกรานะครับ มกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนาไปเรื่อยๆเนาะก็คือเดือนชวด เดือนฉลูเป็นเดือนมกราฉลูเดือนฉลูเดือนขานเดือนเถาะเดือนมะโรงเดือนมะเส็งดังนั้นปีมะโรงของคุณจะอยู่ในตำแหน่งเดือนมะโรงนะครับส่วนปีมะเส็งปีนี้จะอยู่ในตำแหน่งเดือนพฤษภานะครับเนี่ยดูเดือนได้ไม่ใช่ว่าไม่ชงปีแล้วไม่ชงเดือนนะบางคนชงเดือนก็มีนะ ทีนี้มะเส็งเนี่ยมันชงกับกุลดังนั้นกุลก็จะรับ เจ้าภาพชงไปเนาะส่วนปีมะโรงเนี่ยรอดพ้นจาก ร่วมชงในปีที่แล้วมะโรงเนี่ยจำไว้นะครับมันคือการชงตัวเองนะ เมื่อมะโรงคุณเกิดปีมะโรงใช่ไหมที่มาฟังกันเนี่ยดังนั้นเนี่ย เมื่อถึงตำแหน่งมะโรงในอีก12ปีข้างหน้า มันจะชงปีตัวเองอีกแล้วนะครับจำไว้เลยว่า มะโรงเมื่อจรมาเจอตัวเองเมื่อไหร่จะเกิดการชงตัวเองนะ ดังนั้นเนี่ยต้องรู้เอาไว้นะว่า เมื่อมะโรงเนี่ยไม่ใช่ดีเลยนะมันเกิดการชงตัวเองมันจะมีสี่นักษัตริย์ที่ชงตัวเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่าอันนั้นไม่ต้องไปดูหรอกรู้ตัวเองก็พอว่าตัวเองเนี่ยชงตัวเองดังนั้นเนี่ยระวังนะครับเมื่อเกิด ปีมะโรงแล้วชง ในปีจรของตัวเองนะครับทีนี้ พอมะเส็งเนี่ยเป็นธาตุไฟเป็นเดือนไฟดังนั้นปีจึงเป็นไฟเพราะมีดาวพฤษฎีเรียกว่าดาวไทสวยไทสวยมาทับในปีมะเส็งก็คือปีนี้เป็นปีมะเส็ง ทีนี้มันเป็นธาตุไฟเดือนไฟให้รู้ว่าเป็นสีแดง แล้วจรปี12ปีจะมี1ธาตุก็คือปีนี้เป็นธาตุไม้จรมันจะมีน้ำไม้ไฟดินทองครับสลับกันไปในทุกๆ12ปี เปลี่ยนธาตุไปเรื่อยๆก็ครบ60ปีดังนั้นเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่าตัวเองเนี่ยเป็นมะโรงธาตุอะไร มะโรงสีอะไรนะครับธาตุคือสีมะโรงไม้เนี่ยถ้ามะโรงสีเขียวเนี่ยก็คือมะโรงไม้นะครับมะโรงดินมะโรงไฟมะโรงทองอะไรอย่างเงี้ยครับมะโรงทองก็คือมังกรทองนะครับใครเกิดปี 2000 เกิดปีมะโรงทองนะครับ ใครเกิดปีอะไรไม่รู้จำไม่ได้รู้แต่ว่ามะโรงทองเนี่ยเป็นปี 2000 แน่นอนนะครับปี 2000 คือมังกรทองเนาะ จำไว้เลยนะครับส่วนมะโรงไม้ก็ไม่รู้หรอกนะครับแต่เอาเป็นว่าไปหาในอากู Google เอานะครับเซิร์ชเอาได้ว่าปี วันเดือนปีตัวเองเกิดเขียนว่า ปีมะโรงธาตุอะไรแล้วก็ค้นหาข้างล่างนะครับเดี๋ยวก็เจอเนาะให้รู้ธาตุเอาไว้ก็ดีมันจะได้รู้เวลาปีชงตัวเองที่แรงๆจริงๆอ่ะมันจะคือปีไหนนะครับ ทีนี้ คือต้องรอปีจอนี่แหละแต่ปีจอธาตุอะไรเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่ามันถึงจะไปชงกับตัวเองว่าปีอะไรนะครับ ควรจะรู้เอาไว้เพราะ60ปีจะมีการชงครั้งเดียวที่แบบแรงที่สุดในรอบ อายุเราแบบทำงานอ่ะ60ปีอ่ะเกษียณอ่ะ จำไว้นะครับปีชงมีปีเดียวภายใน60ปี ถ้าใครเกินอายุเกินนั้นก็อาจจะเจอ2ได้แต่ส่วนมากจะไม่หรอกนะครับส่วนมากจะเจอแค่1เท่านั้น ทีนี้อันนี้คือแบบจริงๆ 100% แบบจริงแท้เลยไม่ใช่ใส่สีตีไข่เหมือนชงร่วมชงอะไรแบบนี้นะไม่ใช่ชงจริงๆในดวงชะตาแบบ 100% ถูกต้อง 100% เป็นจริงเป็น true เนี่ยนะครับก็คือความจริงเนี่ยก็คือชงครั้งเดียวในรอบ60ปีคนเราจะถูกชงครั้งเดียวนะครับนอกนั้นชงแบบเฉียดๆนะครับไม่ใช่ชงจริงเนาะ อ่ะมันจะมีชงดีด้วยนะ ทีนี้เรามาดูกันว่า มะโรงจะเป็นอย่างไรเนาะมะโรงเนี้ย ไม่มีอะไรมากไม่ถูกชงในปีนี้ไม่ร่วมชงด้วย ออกปีที่แล้วไปแล้วเนาะก็คือจบการชงตัวเองไปแล้วนะครับเนี่ยชงตัวเองเนี่ยก็หมายถึงชงแค่แบบชงเฉียดเฉียดชงฉิวฉิวชงแบบเกิดการเปลี่ยนแปลงเฉยๆนะครับทีนี้ มะโรงเนี่ย จะถ้าเป็นทางไทยบ้างเอาเป็นทางไทยบ้างทางไทยจะบอกว่า ไทส่วนอยู่ในตำแหน่งข้างหน้าก็คือการเงินนะครับดังนั้นเนี่ยหมายความว่ามะเส็งเนี่ยคือการเงินของคนมังกรเนาะในทางไทยนะดังนั้นจึงหมายความว่าการเงินจะเริ่มเฟื่องฟูจะเริ่มมีเงินเข้ามามีเงินก้อนมีคนสนับสนุนเรื่องการเงินเพราะงูสองตัวนี้มันถูกกันหมายถึงว่างูใหญ่กับงูเล็กมันไม่ทำลายกันเพราะว่ามันติดกันมันจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ มันก็คือดีก็คือหมายความว่ามะโรงก็จะเริ่มดีขึ้นนะครับโดยเฉพาะเรื่องการเงินจะโดดเด่นปีนี้นะครับจะทำให้แบบมีทรัพย์มีสินมีเงินทองไหลมานะครับ บางคนอาจจะบอกว่าไม่เห็นเหมือนอาจารย์ว่าเลยดีเลย ก็บางคนใช้จ่ายเก่งต้องเข้าใจว่าบางคนเนี่ยมีหนี้มีสินเอาไปจ่ายหนี้จ่ายสินแล้วมันจะเหลืออะไรถูกไหมครับหรือบางคนเนี่ย ใช้มาก็ ไม่ใช่หามาก็เก็บไม่เป็น ใช้หมด ก็จะหาว่าตัวเองไม่มีเงินไม่มีทองไม่ได้นะอันนี้ต้องเข้าใจว่ารายได้ไม่ใช่หมายถึงราย การเก็บเงินนะมันคนละเรื่องเพราะว่าคุณเก็บไม่เป็นเอง แต่คุณได้รายได้มาเยอะนี่อย่าลืมไปดูที่รายได้นะครับไม่ใช่ดูที่ว่าเงินเก็บเหลือเท่าไหร่เพราะบางคนมีต้นทุนสูงในการจ่ายไปหมายถึงกำไรมันน้อยอ่ะดังนั้นเนี่ยเงินกำไรมันน้อยแล้วคุณจะรวยเหรอครับแต่คุณแค่ขายดีไง ขายดีมันก็คือดีแล้วไงก็คือเงินไหลเวียนดีในสิ่งที่ผมบอกเนี่ยนะ เวลาดูดวงเนี่ยแยกให้ออกเข้าใจให้ถูกไม่ใช่ไปปะปนมั่วกันไปหมดแล้วก็มาด่านักพยากรณ์ว่าไม่แม่นหรืออะไรใดๆนะคนละเรื่องนะเข้าใจไว้ด้วยเนาะโอเคแต่ถือว่าดีและปีมะโรงยินดีด้วยครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ